สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ครับแรงๆครับ ตอนนี้ครับ ห้าโมง สี่หกโมงแล้วครับพี่น้องครับ รถบัสเฮาจอด อยู่ ถนนภายในวัดนี่แหละครับข้างโบสถ์ครับพี่น้องครับ ห่างจากเวทีประมาณ บ่น่าเกินร้อยเมตรครับพี่น้องครับแต่จอดภายในวัดครับ ชุดนี้คือลูกๆเพิ่นได้นอนได้พักผ่อนกันปาด คือกอกบอกออกมาเดี๋ยวนี้ลูก โอ้ยสงกรานต์ว่าซั่นเอาคือเปียกเขาเล่นสงกรานต์กันหรอบ่นี่ ปาด แม่น โอ้ จังใดคือ มหาสงกรานต์ใช่ครับ
ย้ายไปเถอะว่างั้นนะ ย้ายไปเถอะ
อยู่ข้างหลังครับ
ผมว่าที่บอกอย่างนี้มันที่บอกแล้วมาสมผักนะ
โอ้ครับ แม่นสมพักเป็นไงจานบวชแล้ว ขันเบิ่ง เอานี่ครับ ออกมาจากนี่ก็แม่นหม่อง เวทีแล้วครับพี่น้องครับ น้ำมาแต่ไส น้ำมาจากสายยางนี่โอ้เอา รถพยาบาลถอยมาแล้ว พยาบาลรถทัดถอยลงมาครับ เนี่ยที่พ่อได้จอดพ่อได้ จีมกันอยู่ครับพี่น้องครับ เนี่ยที่ภายในบริเวณวัดก็จะจำกัดกับแบ่งปันกันไปบ้าเต็น เพราะอาทิตย์
ไปเขาก็จะบอกไปเลยไปเลยอีกละ
นั่น <laughs> โอ้ปิดประตูหน้าวัดครับทางนี้ครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทางที่รถเข้ามานี่ครับรถบัสเข้ามาถึงครับเป็นคอสตูม ครับคอสตูมคอสตูม คอสตูม ต้องใช้เป็นเสียกำแพงวัดเป็นเขตหรอครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็ มืดๆครึมๆนิดนึงครับพี่น้อง แต่ยังบ่ทันมีเห็นลงเม็ดลง ควายหรือหยังลงมาครับสำหรับฝากฝนก็ได้ครับ เอาอัปเดต หลังเวทีพี่น้องครับ นี่ครับผม ถ้าจากเป็นคอสตูมมากก็จะเป็นเต็นท์ ครับ ทีมงานศิลปินเฮา
กูจะตัวกูเป็นแม่ก็ดี กูเป็นผู้สาวก็ต้องคันผู้บ้านในตัว
อันนี้เป็นบอสครับ
กูเก้าอ่อนแอ
บอสน้อย
ทางจิตใจ
เป็นบอสน้อยองค์หญิงครับ
หลงมายกร่างนู้หลง
นะครับ มันมีการกำหนดการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับ แต่ผู้ใหญ่เฮายังบ่เห็นนะครับรถตู้แม่สุภาพวัสิมาครับตามที่บอสเพิ่นแจ้งมา หกโมงเย็นครับ ก็เป็นเต็นท์หมอลำแหละครับสองเต็นท์เหมือนเดิมครับ ข้างหลังกับ ลัง รถลังสองคันเนาะพี่น้องเนาะ จอดสแตนบายครับ ส่วนรถ คอตูมบ่เห็นครับพี่น้องครับ น่าจะจอดด้านหน้าครับ โอ้ครับ เต็นท์นางเอก ครับพี่น้องครับ เต็นท์นางเอกเต็นท์นางเอกอ้อมแอม โอ้เต็นท์มากระจายอยู่จังสิพี่น้องครับ โอ้พี่น้องเต็นท์ ลงมาในหลุม นี่ครับ ลงมาในหลุมครับ เต็นท์ศิลปินเต็นท์พระเอกน้อยพระเอกใหญ่ ทำอะไรกินจ้า
นี่แกงอ่อมแกงอ่อม
โอ้แกงอ่อมครัว แสดงว่ารถครัวอยู่ทางพี่ครับพี่น้องครับ เต็นท์พระเอกน้อย โอ้ห้องน้ำขึ้นหลายแต่ทั้งปี ปาด ดีเนาะ ถือว่าดีเลยแหละ
กินข้าวความเที่ยงแห้งหนาดีแต่ว่าเป็นจะมีความสุข
<laughs>
กินข้าวความเที่ยงแห้งหนากันทำมีความสุขแต่ว่า
มา โอ้ยอีพอเฮา
หลังจากว่ามีความสุขมาสามมื้อ
แม่ สาม รักบักม่วงวัดบ่สาม
โอ้ยบอกว่างรูปประตูฉุกเฉินก่อนที่หาไม่อยู่
อืม โอ้ยบ่แม่นเบิดแล้วบ่ <laughs> หลวงหลวงพ่อว่าเอาเลยเลยว่าซั่น หลวงพ่อว่านิมนต์เลยว่าซั่น เออจัดเลยว่าซั่นมา นี่ครับพี่น้องครับ รถ พอการใช่ครับรถน้อง เบียร์ เอา รถต้นวิมุลชัย แม่พี่น้องครับลงมาทั้งเออมันเป็นเป็นสองระดับพี่น้องครับ อันนี้ศาลาเมนแล้วก็เมน รถหลัง พี่น้อง สุดยอดครับ อีกหนึ่งระดับ เอา โอ้วัดเป็นไงนี่ครับมันสร้างหลายจักโบสถ์จักศาลาอะไรเนี่ย นี่ครับ นี่ก็ เป็นคล้ายๆศาลา นี่ก็เป็นน่าจะศาลานี่ก็น่าสิโบสถ์อีกหลัง ครับ แม่ จริงว่าเนาะแสดงว่าสังกะสี ครับ อ้อมเป็นบางส่วนจัดเป็นบางส่วน อ้อมเป็นบางส่วนจัดเป็นบางส่วนอันนี้เขต น่าจะติดบ้าน ครับ เขตติดบ้านก็เลยหลอมสังกะสี หลัวครับ ใส่ละเข้าใส่ละประตูทาง เอาทั้งนี้อยู่บ่ โมเมนต์นะ ห้านมิกพี่น้องห้านมิก เนี่ยสาด พี่น้องสาดมาแล้ว สาดมาแล้วครับ รถไฟเขากำลังสิเข้ามาพี่น้อง ลงมิกแล้ว เตรียมเคลื่อนเข้ามาเพื่อลงมอนิเตอร์กับลงไฟบีมครับ ตอนนี้ฉากประดับกำลังจัด
ปลาสม
<laughs> เนี่ย เจกรกำลังจัดให้พี่น้อง จอ แอล อี ดี ครับ กำลังขึ้นจะจบแล้วได้จอเดียวเลยแต่ขั้นไฟกำลังต่อขั้นไฟกันครับฉากประดับกำลัง เป๊กๆแล้ว ป๋าเอ็ดดี้ให้สัญญาณแล้ว เป๊กๆนี่หมายถึงว่าเตรียม เอื้อนครับทีมงานเฮา ทีมงานมาขึ้นไฟ มาขึ้นไฟตัว แต่เวลาสิหกโมงแลงแล้วเอ้าสาดพี่น้อง นี่แหละครับ งานตาม ต่างจังหวัด ครับกสิมีการปูสาดลังเทือกะ ทีมแดนหูจักกับ ไทบ้านหรือว่าไก่บ้านญาติเพิ่นแล้ว แดนก็เฮาก็มากางสาดกางเสือให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ บัตรบัตรมื้อนี้ ร้อยสามสิบเก้าบาท <laughs> มีการเอาเกียรตินำพี่น้องครับ เอา มาเฮ็ดบุญนำกันครับพี่น้องครับ วันนี้มาเอาบุญสังกรานต์นำกันเด้อพี่น้องเลยอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมครับบ้านโนนครับพี่น้องครับ วาปีปทุมครับน่าจะเข้าเข้าหน้าวัดจุดเดียวครับพี่น้องครับ นี่ครับน่าจะเข้าผ่านประตูเพิ่นกำหนดขาย อาอาจารย์นักดนตรี ปาด เล่นของหนักเลยตัวนี้ อาจารย์ เล่นของหนักเลยบ่ เล่นของหนักเลยบ่
แม่นครับ
ปาด ราคา
ห้าสิบบาท
ปาด จกดากได้ เบอร์สี่เบอร์ใดอาจารย์สี่อะไร อ่าสุดยอดสี่หกหนึ่งครับอาจารย์ใจแบกทะเลทะเลมาเล่นของหนักเลยครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับพี่น้องขอบคุณในการติดตามฟานปูดสุริโยกัน บ้านท่าคลิปหน้าพบกันใหม่กันสวัสดีครับ